สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปัทมาภรณ์ ทองตัน กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สอง มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำธุรกิจค่ะ ร้านขายรองเท้า ชื่อร้านพินิจการมิวสิกนะคะ ตั้งอยู่ หลังตลาดสดเทศบาลอำเภอโนนสะอาดค่ะ ค่ะ ลำดับต่อไปเราจะไปทำความรู้จักกับ รองเท้าที่มีรูปแบบหลากหลายนะคะ ค่ะสำหรับรองเท้า พวกนี้นะคะก็จะเป็นรองเท้าสำหรับผู้หญิงนะคะ ที่เป็น ที่มีรูปแบบเป็นส้นตึกนะคะ มีหลากหลายรูปแบบนะคะ ซึ่งพวกนี้ก็จะเป็นรูป รองเท้าแบบผู้ชายนะคะ
อันนี้เท่าไหร่
รองเท้าแบบที่ใส่สบายก็มีค่ะ
นี่ร้อยสี่เก้าจ้ะ ร้อยสามสิบแล้วกันลูกมันจะแพงกว่าพวกนั้นธรรมดา อันนี้ร้อยสามสิบบาทนะ
พวกนี้จะเป็นรองเท้าแบบผู้ชายในวัยค่ะ พวกนี้จะเป็นรองเท้าแบบผู้ชายนะคะ ที่ส่วนมากวัยทำงานเขาจะชอบใส่นะคะ ค่ะสำหรับพวกนี้จะเป็นรองเท้าส้นตึกนะคะส่วนมากวัยผู้หญิงที่ทำงานจะ ใส่กันนะคะ ซึ่งวิธีการใส่แล้วก็ ดูรองเท้าว่าเบอร์อะไรนะคะ เราแล้วเราก็สวมดูค่ะ สวมดูแล้วนะคะ ถ้า ปรากฏว่าเราใส่ได้แล้วก็เดินดูก็ได้นะคะ หรือจะเป็นรองเท้าผ้าใบนะคะสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่ชอบใส่นะคะ ใส่ไปโรงเรียนก็ได้หรือเราจะใส่ไปออกกำลังกายก็ได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นรองเท้าสำหรับ วัย ผู้ใหญ่นะคะ ซึ่งนี้ก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นรองเท้า ไม่มีส้นเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะทำจากไม้ค่ะ เพราะรองเท้าที่ทำจากไม้นั้น จะมี ความทนทานมากกว่าค่ะ ค่ะลำดับต่อไปเราก็จะไปเป็น รองเท้า สำหรับผู้ใหญ่ละค่ะ เหมือนรองเท้าผ้าใบสำหรับเด็กอะค่ะ แต่พวกนี้จะเป็นรองเท้าสำหรับผู้ใหญ่ใส่สบายด้วยค่ะ ไม่กัดเท้าด้วยค่ะ ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นคลาสชูสำหรับนักศึกษานะคะ หรือนักเรียน พวกอาชีวะ ปวส ปวส ค่ะ ค่ะสำหรับการสวมใส่นะคะ เราก็จะดูว่าเราใส่เบอร์อะไร เราชอบยี่ห้ออะไรนะคะ ค่ะสำหรับดิฉันก็จะมา ลองสวมใส่ ดูเบอร์สามสิบหกนะคะ ถ้าเราใส่ไม่ได้เราก็หาเบอร์สามสิบเจ็ดค่ะ เพราะว่าเป็นเบอร์ที่ใหญ่กว่าสามสิบหก เราก็สวม เท้าเข้าไปนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าใส่พอดีแล้วแต่ไม่สบาย เราก็หาเบอร์ใหม่ใส่ได้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็ขอจบการแนะนำธุรกิจในร้านพี่นิดกลางเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ